BOO Planet ลุยเดี่ยวพิชิตภูกระดึง ผมไปเที่ยวภูกระดึงหลังปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ก็เคยไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับ ก็จะมาแชร์บรรยากาศ แล้วก็อาจจะมีบางประเด็นที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศแล้วก็ภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet นะครับ จะไปภูกระดึงกันนะครับ ผมเดินทางวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ จะไปค้างคืนที่ภูกระดึงสองคืน นอนเต็นท์บนอุทยานนะครับ ก็จองรถทัวร์ให้เรียบร้อยนะครับ ไปกลับแล้วก็ที่พักบนอุทยานนะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเดินทางกลางคืนนะนะ ไปเช้าที่ตรงผานกเขาเป็นจุดที่เราจะไปเปลี่ยนรถสองแถวนะครับ ร้านเจ๊กิมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณละสามสิบปีก่อนก็มีแล้วนะครับ ก็จะมาลงตรงนี้กินข้าวอาบน้ำแปรงฟันนะครับ เขาก็ให้เข้าไปใช้ห้องน้ำข้าวต้มอาหารเช้า แล้วเวลากลับมาก็จะมากินอาหารเย็นตรงนี้อาบน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อของใช้ที่ขาดเหลืออะไรก็ที่ร้านเจ๊กิมนั่นก็จะมีนะครับ แล้วก็นั่งสองแถวไปอีกสักยี่สิบนาทีนะครับ หรือว่าใครจะมาที่อุทยานมากินข้าวเช้าอาบน้ำแปรงฟันที่อุทยาน ห้องน้ำก็ได้ตรงนี้ก็คือสีฐานนะครับ ตรงตีนภูนะครับ พอเริ่มสว่างเนี่ยเราก็จะเริ่ม เดินทางกันแล้ว แต่ก่อนเดินทางเราจะต้อง ไปฝากสัมภาระก่อนนะครับ ขออภัยด้วยถ้าแบกขึ้นมาเองคงจะไม่ไหวนะครับ ขนาดไม่เอาอะไรไปเนี่ยยังห้ากิโลกว่าเลยนะครับ กิโลละสามสิบ สามสิบปีก่อนเคยมากิโลละห้าบาทนะสมัยนู้น สวัสดีครับ BOO Planet ตอนนี้ผมอยู่ที่ตีนภูกระดึงนะครับ ก็ฝากสัมภาระเรียบร้อยแล้วให้ลูกหาบยกขึ้นไปนะครับ จะดูว่า เอ่ออย่างเราเนี่ยจะใช้เวลา ขึ้นไปถึงหลังแปประมาณเท่าไหร่นี่ครับ เอ่อตอนนี้ก็ประมาณ สิบแปด องศานะครับ อากาศเย็นๆ เจ็ดโมง ยี่สิบ เดี๋ยวประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ผมจะเริ่ม ขึ้นไปทางโน้นนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่หลังแป เรามาดูภูกระดึงกันก่อนนะครับ รูปพรรณสันฐานเป็นยังไง มันเป็นภูเขาหัวตัดนะครับ ข้างบนเรียบเป็นเหมือนรูปหัวใจเลยนะครับ จากข้างล่างเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร กิโลกว่าๆนะครับ แต่ว่า ด้วย ทางที่เราขึ้นไปเนี่ยมันลาดชันนะครับ ต้องเดินประมาณ ห้า กิโลกว่านะครับ ส่วนเส้นทางเดินก็จะเป็นเส้นทางเดิน รอบภูนะครับ จากด้านล่างเนี่ยที่เป็นหน้าผา แล้วก็เดินไปถึงประมาณตรงกลางที่จะเป็นป่านะครับ ส่วนใหญ่ขึ้นภูกระดึงก็จะประมาณวันที่หนึ่งขึ้นไปนะครับ แล้ววันที่สองเดินรอบภูวันที่สามลงเนี่ยนะครับ ก็จะมีผานกนางแอ่นนะ วันที่สองก็จะเดินดู ข้างในจะพวกน้ำตกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องเดินเท้าแล้วก็เดินมาถึงข้างล่างนะครับผาหล่มสักซึ่งเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งของภูกระดึงที่เขา มีก้อนหินนะครับแล้วก็มาถ่ายพระอาทิตย์ตกแล้วก็ เส้นทางหน้าผากลับมาที่อุทยานที่พักตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินริมหน้าผาประมาณเก้ากิโลนะครับ ก็จะเริ่มเดินทางกันเลยส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีจุดพักนะครับพวก ซัมต่างๆนะครับซัมก็หมายถึงตรงจุดที่มีน้ำแล้วเวลาเดินขึ้นไปเนี่ยอย่าลืมหยิบอุปกรณ์สำคัญนะครับเป็นลำไผ่ นะครับก็เอาไว้ช่วยในการเดินนะครับเพราะว่าเวลาเราปีนเขาเนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะบางคนก็เป็นมืออาชีพนะมีแบบเป็นเหล็ก อ่าอย่างดีนะครับซื้อมานะครับผมก็ไม่ได้ใช้ นะครับนึกถึงเวลาแบบที่ไปเมืองจีนเขาอะไรจำไม่ได้แล้วเขาขายนะที่นั่นข้างล่างไม่ซื้อนะโอ้เป็นคนแก่นะครับไม่ต้องใช้พอขึ้นไปจะซื้อนี่ยิ่งขึ้นไปสูงเขายิ่งขายแพงนะครับ หลายท่านที่เคยมาภูกระดึงนะครับก็จะพูดเหมือนกันว่าจุดที่ยากก็คือระหว่างตีนภูไปซำแรก ซำแหกเนี่ยมันจะชันหน่อยแล้วก็ระหว่าง ใกล้ๆจะถึงหลังแปตรงนั้นก็จะชันนะครับจะมีสองจุด ส่วนตรงกลางก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เดินขึ้นมาสักพักนี่ผมก็รู้สึก หายใจไม่ค่อยทันเหมือนกันนะครับเอ๊ะคิดว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่าแต่พอสักพัก เดินไปเรื่อยๆร่างกายมันก็ ปรับระบบ จังหวะการหายใจได้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ยังไม่ถึงซัมแฮกเนาะ ที่ต่างจากครั้งก่อนสามสิบปีที่แล้วเคยมาก็คือร้านอาหารนะครับ มันจะเยอะมากกว่าแต่ก่อน เยอะเลยทีเดียวอย่างซัมแฮกนี่มีเป็นสิบล้านแล้วด้านบนอุทยานก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับจะกินหมูกระทะจะกินอะไรเนี่ยโอ้มีให้เลือกมากมายเลยทีเดียวนะครับอยู่ได้ สามสี่ วันเนี่ยไม่เบื่อเลย เรื่องกระเช้านี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับเป็น subjective นะครับแล้วแต่ แต่ละคนนะครับก็มีเหตุผล ไม่เหมือนกันนะครับแต่เท่าที่สังเกตดูยุคหลังๆเนี่ยมีคนสนับสนุน เยอะกว่ายุคก่อนนะครับยุคก่อนนี่จะมีคนต่อต้านเยอะ วันที่ผมเดินขึ้นเนี่ยเป็นวันที่สองมกราคมซึ่งปีนี้ กลายเป็นวันที่ต้องทำงานแล้วนะครับคนขึ้นก็เลย จะน้อยหน่อยนะครับเขาก็คงมาช่วง ปีใหม่กันนะครับแล้วก็กลับไปหมดแล้ว ก็บางคนก็มีความสามารถพิเศษนะครับ สามารถแวะได้ทุกซัมนะครับที่มีร้านอาหารนะบางคนสุขภาพดีก็จะทำเวลาขึ้นนะครับบางคนก็ต้องเอ่อกินข้าวตั้งสองครั้งนะครับ เดินขึ้นเขาก็ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆก้าวทีละก้าวนะครับ แล้วก็เอ่ออย่างผมเนี่ยปิดเสียงนะครับ เพราะจะได้ยินแต่เสียงหอบหายใจนะครับ ถ้าจะเอามาถ่าย หน้าตัวเองเนี่ยก็ต้อง รอให้หายเหนื่อยนะครับ ไม่งั้นภาพ นอกจากภาพจะสั่นแล้วยังจมูกบานด้วย เครื่องดื่มหรือว่าผ้าเย็นหรือว่าอาหารเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นนะครับ ข้างบนอย่าง สปอนเซอร์นี่น่าจะสามสิบนะ ก็เขาต้องยกขึ้นมานะครับ บางจุดก็จะมีจุดชมวิวให้เราไปถ่ายได้นะครับ แล้วก็พูดถึงการเตรียมตัวหน่อยนะครับ อย่างผมเนี่ยใส่รองเท้าเนี่ยก็ บางคนจะเอารองเท้าเดินป่าแพงๆ หรือบางคนบอกเอารองเท้าเก่านะครับ ขึ้นไปใส่แล้วก็ทิ้ง แต่ว่าก็ต้อง กลางๆดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะต้องเดินขึ้นเขาเอาที่มันแบบมีดอกยางนะครับ ที่มันเกาะ พื้นได้ดีนะครับ อย่างผมก็เอาแผ่นยางพารานะครับ ใส่ไว้ที่ข้างในส้นเท้าด้วย กางเกงพวกผ้าเดนิมผ้ายีนส์ราคาหลายพันอาจเกิดปัญหาได้นะครับ เราก็เอาพวกกางเกงวอร์มหรือว่าพวกชาวบ้านเขาใช้พวกผ้าฝ้ายหรือว่ากางเกงช้างอะเนาะก็โอเคละ อย่างเวลาเที่ยวป่าหรือเดินทางที่สมบุกสมบันหน่อยผมมักจะใส่เสื้อตัวนี้นะครับ แจ็คเก็ตนะครับ มีกระเป๋าหลายๆชั้นนะ ซื้อตั้งแต่สมัยก่อน สะพานพุทธนะครับ เพราะเราใส่พวก power bank ใส่น้ำก็ยังได้นะครับ แล้วก็บางคนก็เอากระเป๋าเป้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเลือกที่ที่มันมีสายผูกกับขาให้มันเรียกว่าอะไร balance ถ่ายเทน้ำหนักนะครับ มันจะได้ไม่ปวดไหล่ปวดแขน พอใกล้ถึงเนี่ยเราก็จะเจอคนที่สวนลงมา เราก็จะถามเขาว่าจะถึงยัง เขาก็บอกว่าอีกไม่ไกลอะไรแบบนี้นะครับ พวกลูกหาบเนี่ยเขาก็ เดิน เวลาพอๆกับเรานะครับ จะเห็นว่าเขาเดินได้คล่องแคล่ว แต่เขาก็จะต้อง พัก เหนื่อย หลายจุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัดจบเลย <laughs> หลังจากเดินทางอันยาวนานเราก็มาถึงด้านบนนะครับ หลังแป เรียบร้อยแล้วนะครับ
สิบเอ็ดโมงสิบห้า จะเอ๋ถึงหลังแปแล้วนะครับ ใช้เวลา สามชั่วโมงสี่สิบห้านะครับ ถ้าใครเร็วกว่าผมก็เจอกันเลี้ยงเบียร์ได้นะครับ เอ่อ ด้านนู้นก็คือป้าย ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง นะครับ เดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกัน นะครับ เหนื่อยมาก
ตรงหลังแปนี่ก็จะมีต้นเมเปิลนะครับ ก็แปลกใจว่าทำไมมันมีอยู่ต้นเดียวโดเดแบบนี้นะครับ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ผมมาครั้งนี้ก็ได้เห็น ถึงหลังแปก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับ จากจุดนี้ไปที่พักอุทยานหรือว่าวังกวางเนี่ยก็เดินอีก สามกิโลกว่าเลยทีเดียวนะครับ ต้อง เกือบชั่วโมงเนี่ย พอดีผมเเดินกับน้องคนหนึ่งนะครับ หกขวบเจ้าหน้าที่เขาขับรถมาเห็นก็เลยรับเราขึ้นรถมาด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ถ้าเราหยุดคุยกับ ผู้หญิงสาวๆก็คงไม่ได้ขึ้นรถมานะครับ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ เอ่อเที่ยงนะครับ สามสิบเอ็ด องศา มาถึงตรงที่พักเนี่ยผมก็หิวข้าวมากเลยนะครับ ก็เอ่อผมเลือกจอง เต็นท์เนี่ยจากร้านค้าด้วยนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็ ไม่แนะนำนะครับ แล้วแต่ใครจะจองกับอุทยานนะครับ มันก็ต้องเข้าไป ลงทะเบียน ที่เว็บไซต์ก่อน หรือว่าจะเลือกจองกับร้านค้าก็แล้วแต่นะครับ ก็ ที่นอนก็ คืนละสามร้อยบาทนะครับ อุปกรณ์เครื่องนอนพร้อมนะครับ ไม่พอก็เอาเพิ่มได้ผม จองกับร้าน พี่โจ้นะครับใบเฟิร์นนะครับ ขายข้าวขาหมูอร่อยที่สุดในภูกระดึงนะครับ เอ๊ะมีกี่ร้านมีร้านเดียวใช่ไหม ก็ไม่ค่อยถ่ายรูปที่ร้านมาให้ดูนะครับ เพราะเวลาถึงที่ร้านพี่โจ้เนี่ยเราก็จะเอาแบตเอามือถือไปชาร์จนะครับ ด้วยความที่ไปคนเดียวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ไปทานอาหารร้านอื่นนะครับ ก็ไม่ได้ ร้านพี่โจ้ก็มีนะหมูกระทะอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ แล้วเอ่อพักผ่อนในเต็นท์ไม่ค่อยร้อนนะกลางวัน นะครับ พอตอนเย็นพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราก็ เดินเท้าหรือว่าจะเช่าจักรยานไปที่ผาหมักดูกก็ได้ ระยะทางประมาณ สอง กิโลนะครับ แล้วก็มารอพระอาทิตย์ตกถ่ายรูปนะครับ แต่ว่า เวลาเดินกลับเนี่ยมันก็จะมืดแล้วนะครับ ก็ต้อง เตรียมพวกไฟฉาย เตรียมไว้ให้พร้อมเดินกลับถึงที่พักอาหารเย็น เตรียมตัวนอนนะครับ แล้วในเต็นท์นี่ก็อย่าไว้พวกของกินเยอะนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะมีพวกเจ้าถิ่นนะ วังกวางก็คือกวางหรือว่ามี ตัวอื่นๆนะครับ อาจจะมาลื้อได้นะครับ ตอนเช้าเนี่ยผมเดินเส้นทางน้ำตกนะครับ จาก วังกวางเนี่ยนะครับ ก็ เลือกใช้เส้นทางเดินเท้านะครับ ย้อนรอยเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเคยมาก็จะผ่านน้ำตกวังกวาง น้ำตก เพ็ญพบใหม่ น้ำตกโผนพบ น้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ ตรงใกล้ๆอุทยานนี่ก็มี เมเปิลด้วยนะหลายต้น ผมออกเดินทางประมาณเก้าโมงครึ่งแรกๆรู้สึก feel ดีมากเลยนะอากาศก็เย็นนะครับแล้วก็ทางก็เรียบๆเหมาะสำหรับ มาจ็อกกิ้งออกกำลังกายง่ายๆกันนะครับน้ำตกวังกวางตรงนี้นะครับ เออก็น้ำไม่ค่อยมีหรอกนะครับแต่ละน้ำตกอ่ะเพราะว่ามันเป็น หน้าหนาวนะครับ ถ้าหน้าฝนก็น้ำจะเยอะนะครับแต่ว่าก็ต้องเอ่อเดินทางด้วยความระมัดระวังแล้วภูกระดึงเขาก็จะมี ปิดด้วยใช่ไหม บนภูกระดึงเนี่ยผมก็ถ่ายรูป เช็คอินได้ เอ่อแทบจะทุกจุดเลยนะครับมีน้ำตกเข้าไปข้างในในหน่อยนะรู้สึกมันจะไม่มีสัญญาณแต่ว่าที่อุทยานหรือว่าที่ตามหน้าผาอะไรนี่ก็ เช็คอินได้หมดเลยนะครับ ช่วงแรกๆจะรู้สึกสดชื่นบลีสนะครับอากาศเย็นๆและทางเดินก็เรียบนะครับอันนี้เป็นเส้นทางเดินนะจักรยานเข้ามาไม่ได้ห้ามเข้าหลัง สามโมงนะครับเพราะว่าช้างจะออกมา หากิน เดินไปก็ เป็นตามรอยเท้านะครับมีรอยเท้าคนแล้วก็ รอยเท้าสัตว์เล็กๆน่าจะเป็นหมานะครับแล้วก็ ที่เห็นตลอดทางนะครับแม้ว่าจะอยู่ในป่าก็คือพวก ขยะนะครับเปลือกขนม ขวดน้ำอะไรเนี่ยก็ยังเห็นได้เรื่อยๆนะครับบางจุดก็เป็น จุดชมวิวนะครับ ก็แวะถ่ายรูป บ้างนะครับ แรกๆก็รู้สึกว่าชิลดีนะครับแต่เดินไปเรื่อยๆเอ๊ะ ทำไมไม่มีคนเลย <laughs> คือเดินมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับไม่เจอคนเนี่ย วิเคราะห์เองก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผมออกเดินทางประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับคนที่เดินตามเส้นทางเนี่ยเขา น่าจะออกไปเช้ากว่านี้ ข้อสองก็คือเอ่อ อย่างที่บอกนะครับวันนี้เป็น วันที่สามมกราคมเนี่ยก็ คนส่วนใหญ่ก็กลับไปทำงานแล้วนะครับวันนี้ก็นักท่องเที่ยวบนภูกระดึงก็จะน้อยนะครับก็ อีกข้อหนึ่งนะครับข้อที่สามที่คิดเองก็คือเดี๋ยวนี้เขาจะมี จักรยานให้เช่าใช่ไหมเป็นจักรยานล้อโตอ่ะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่นะครับเขาก็จะเอ่อ เช่าจักรยานก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปดูตามเส้นทางต่างๆคือเส้นทางเดินป่าเนี่ยจักรยานเข้ามาไม่ได้นะครับก็จะใช้เส้นทางตามหน้าผา นะครับแล้วเขาก็ จะจอดรถจักรยานนะครับบางจุดแล้วก็เดินเข้ามานะครับก็รูปแบบการท่องเที่ยวมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่า นักท่องเที่ยวทั้งหมดก็จะเดิน ตามเส้นทางเนี่ยนะครับตลอดวันเลยทีเดียว นี้กลางวันก็ยังโอเคนะเดี๋ยวตอนกลางคืนที่ กลับจาก ผาหล่มสักอันนั้นนะ ผมต้องเดินคนเดียวในความมืดนะมีไฟฉายอันหนึ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าใครจะมาก็ต้อง วางแผนนะครับหรือว่าหาเพื่อนมานะครับว่าจะ วางแผนกันดีๆว่าจะเดินทางกันแบบไหนนะครับแล้วพอเข้ามาในป่าลึกๆเนี่ย ชักเริ่มกังวลนะครับบางทีทางมันเริ่มหายไปแล้วนะครับบางทีก็มีทางชันหรือว่าต้องเดินไปตาม เส้นทางน้ำบ้างเนี่ยก็เริ่มกังวลเอ๊ะเราจะหลงป่าหรือเปล่า <laughs> นะครับเนี่ยบางทีมันหาทางยากเหมือนกันนะที่จะไปต่อ พอใกล้ๆน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับมันถึงจะมีทางแยกนะครับที่เขาเอ่อ เส้นจักรยานนะเขามีทางเดินเข้ามา ก็เริ่มเจอคนสวนเข้ามาเป็น น้องผู้ชายชุดหนึ่งสามคนแล้วก็อีกสองคนนะครับห้าคนเอง นะครับตรงนี้ก็ใกล้ๆน้ำตก ถ้ำใหญ่ก็เจอใบเมเปิล แล้วถ้าเราขึ้นภูกระดึงวันเดียวกันเนี่ยก็มักจะเจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เข้ามาในป่าเนี่ยก็ไม่มีของขายนะครับก็ ผมก็คิดถูกนะครับทำแบบครั้งที่แล้วก็คือเอา ข้าวเหนียวหมูปิ้งห่อติดมาด้วยแล้วก็มานั่งกินที่ตรงน้ำตกถ้ำใหญ่เนี่ยนะครับก็ไม่มีน้ำเท่าไหร่นะครับได้ยินเสียงน้ำไหลแต่ว่า ไฮไลท์ก็คือ มีต้นเมเปิลแล้วใบมันร่วงลงมาข้างล่างเนี่ยอาจจะมองเห็นที่คนไปถ่ายรูปเยอะๆนะครับแต่วันนี้ผมมาดูสิไม่มีคนเลยนะครับ ก็นั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งตรงนี้จนอิ่มนะครับ ถ่ายมันก็ไม่มีลมมานะเมื่อกี้ตอน เอ่อเดินมาถึงมันมีลมเราก็ไม่ได้ถ่าย นะครับพัด สวยเลยทีเดียวนะครับ กินอิ่มแล้วผมก็ออกเดินทาง ต่อไปนะครับพอออกไปข้างนอก <laughs> ก็ยังไม่ค่อยเจอคนนะครับเขาน่าจะไปอยู่กันตรง ผาลมสักเลยนะครับก็เจอน้ำตก ทานสวรรค์ก็เดินเข้าไปถ่ายมาอีกเดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับระหว่างทางที่ จากน้ำตกไปที่ สระอโนดาตนะครับมันก็จะเดี๋ยวก็จะเป็นทางโล่งๆก็ร้อนเหมือนกันนะครับบางจุดก็จะเป็นร่มมีต้นไม้เป็นช่วงๆสลับกันไปอย่างเงี้ยนะครับถ้าเหนื่อยก็ แวะลงไปนอน เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครเลยมีเราคนเดียว นะครับ ถึงตรงสระอโนดาตก็คิดว่า คนเยอะนะก็ปรากฏว่าไม่มีอีกเหมือนกันนะครับผมก็ต้องเอ่อเดินทางต่อไป เพื่อจะไป ผาหล่มสักนะครับจุดไฮไลท์ของภูกระดึงนะครับ อย่างที่บอกนะครับกลางวันเดินคนเดียวไม่เท่าไหร่กลางคืนเนี่ยมันมืดเนี่ยเรา ไม่กล้าหันไปมองด้านหลังเลยทีเดียวนะครับนี่ก็มาถึงผาหล่มสักประมาณเกือบสามโมงครึ่งนะครับ เขาเป็นทางห้ามผ่านนะครับตอนบ่าย เราคงเป็นคนสุดท้ายที่เดินออกมาจาก เส้นทางตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงผาหล่มสักเนี่ยก็เป็นจุดที่ ร้านค้าเยอะที่สุดรองจากตรงอุทยานเลยทีเดียวนะครับก็เป็นจุด ไฮไลท์จุดหนึ่งของ ตรงภูกระดึงนะครับ นักท่องเที่ยวเช่าจักรยานมาจากตรงอุทยานแล้วมาเส้นทาง เลียบหน้าผานะครับก็คือเส้นทางที่เดี๋ยวผมจะต้องเดินกลับเนี่ยพอมาถึงผาหล่มสักแล้วเขา เจ้าหน้าที่เขาก็จะ มาติดไฟให้ที่จักรยานนะครับแล้วก็ จุดสุดท้ายเนี่ยก็ต้องกลับ ก่อนหกโมงครึ่งนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ ผาหล่มสักนะครับไฮไลท์จุดหนึ่งของเอ่อการมาภูกระดึงนะครับ ต้องมาให้ถึงตรงจุดนี้ แล้วก็ด้านหลังผมเห็นไหมฮะ ที่เป็น ก้อนหินหน้าผา คนไปนั่งตรงนั้น แล้วก็คนถ่ายก็ต้องถ่ายตรงแถวๆผมยืนตรงนี้นะครับ มันถึงจะได้ภาพออกมา ดูเหมือนไอ้ต้นสนเนี่ยมันจะ เอ่อ งอมามากกว่าเดิมเนาะ <laughs> โอเคครับ
คนอยากได้ภาพสวยๆก็ถ่ายตรงนี้นะครับต้องหมอบลงไปเลยนะ เดินมาทั้งวันเนี่ยพอเอ่อหมอบลงไปเนี่ยมันก็ เมื่อยนะครับแล้ว จากจุดนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะครับผมคิดว่า จะเดินกลับเนี่ยเก้ากิโลต้อง เกินสองชั่วโมงเราก็อุตส่าห์รีบกลับแต่มันก็ยังไม่ทันนะก็ต้องไปมืดกลางทางอยู่เป็นชั่วโมงนะครับระหว่าง ผาลมสักเดินกลับไปที่อุทยานมันก็จะมีหน้าผานู้นผานี้เยอะแยะเลยนะครับ เราจะเดินมาพระอาทิตย์ตกตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นก็ได้นะครับผาแดง ผาเหยียบเมฆอะไรก็ได้นะครับแดงคลิฟนะไม่ใช่เลดคลิฟนะครับ ก็มีอีกไอเทมหนึ่งที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือไฟฉายนะครับ เออแท็กกระเป๋านี่ก็จำเป็นนะครับบางทีเป็นเป้เนี่ยเราไม่มีใช่ไหมหาอะไรมาผูกไว้นะครับเผื่อเวลาขึ้นรถหรืออะไรเนี่ยกระเป๋าหายนะมันจะได้ ช่วยได้นะครับส่วนเวลาเราจ้างลูกหาบเขาจะมีแท็กของเขาไฟฉายเนี่ยครับอันนี้ผมซื้อสิบว่าปีก่อนแล้วแบบที่ใช้ถ่านแล้วอันเล็กเนี่ย ที่ร้านเจ๊กิมนะครับขาย แปดสิบห้า บาท ชาร์จ ยู เอส บี ได้ปรากฏว่าสว่างกว่าด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีเป็นแบบไฟนีออนนะเวลาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ช่วยชีวิตนะครับเพราะว่าเดินจากผาลมสักมาที่พักเนี่ยโอ้สองชั่วโมงกว่านะครับไม่ได้หยุดเลยนะอันนี้มีกล่องด้วยนะครับแต่ก็หมดนะต้องเตรียมไว้สองอัน ถ้าคิดจะไปคนเดียวแบบผมก็ต้องวางแผนกันดีๆเวลาเดินป่าเวลามืดๆเนี่ยเราต้องมองไปตามไฟฉายนะครับอย่าไปก้มดูแผนที่หรือว่า เล่นมือถืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมืดนะครับ สายตามันยังไม่ปรับนะครับแล้วก็นี่คือ ก่อนจะกลับนะครับผมก็ไปที่ผานกนางแอ่นตอนเช้าเนี่ยตีห้าเจ้าหน้าที่อุทยานก็จะพาไปนะครับเพราะว่า อาจจะต้องเป็นเรื่องความปลอดภัยอะไรนะครับอาจจะเคยมีคนตกไปอะไรแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เป็นที่สุดท้ายนะครับถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นมาให้ดูนะครับแต่ว่าวันนั้นลมข้างล่างมันฟุ้งๆอ่ะมันไม่ได้เป็นทะเลหมอกแบบเป็น ก้อนๆนิ่มๆอ่ะมันเป็นเหมือนฝุ่นนะครับก็ คลิป ลุยเดี่ยวเที่ยวภูกระดึงก็คงประมาณเท่านี้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม BOO Planet นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ